รู้นะ พี่ก็ไม่มีเหตุผล พี่ไม่รู้เพราะอะไร
ถึงแม้ว่าความรักมันจะไม่มีเหตุผล แต่เดียก็อยากจะรู้ว่า พี่เอาอะไรมาวัดคำว่าหน้าตาดีคะ
พี่ว่านะ เราอะ ถ้าเรามาวัดกันนะ ถ้ามันได้นะ จริงๆนะ เราอย่าคบกันเลยดีกว่า
พี่คะ เวลาที่ผ่านมามันไม่มีความหมายเลยเหรอคะ พี่พี่ฟังเพื่อนๆพี่มาอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ พี่ชอบไปปรึกษาเพื่อนๆ แล้วเพื่อนก็บอกว่าเดียไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ เดียไม่ดีตรงไหนอ่ะ พี่ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
น้องไอเดียครับ น้องน้องก็ดูหน้าตาเพื่อนพี่บ้างสิ เห็นสองคนได้ไหม
ทำไมคะ
พี่คบแต่คนหน้าตาไม่ดี แต่เราหน้าตาดี พี่ว่าเราอะ อยู่ห่างกันดีกว่าแล้วก็เราไม่ต้องมาคบกันไม่ต้องติดต่อกัน ลบเบอร์พี่ทิ้งไปเลย
พี่จะบอกว่า ห่างกันสักพักเหรอคะ ก็ คำว่าห่างกันสักพัก พี่มีคนอื่นหรือเปล่าคะ
มึงโง่มาก
อะไรทำให้พี่เปลี่ยนใจอ่ะ
ทำไมอะครับ
มันไม่มีเหตุผลมันเป็นไปไม่ได้ พี่คบกับเดียพี่บอกว่าพี่รักเดียไง ทำไมอ่ะ แค่เรื่องแค่เนี้ย เรื่องกะโหลกกะลาแค่เนี้ยเหรอ
น้องไอเดียอยากรู้ไหมเพราะอะไร พี่จะบอกให้ก็ได้ ก็เพราะพี่อ่ะชอบน้องโพอ่ะ
จบแล้ว ไปไม่ถวด
คือ
จบแล้วค่ะ หมดเวลา